จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ชลบุรี และสมุทรปราการ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่งเช่น วัดโสธรวรารามวรวิหาร วัดสมานรัตนาราม ตลาดน้ำบางคล้า ตลาดบ้านใหม่ ตลาดของสวน หนึ่งร้อย ปี และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยมีเส้นทางคมนาคมที่สำคัญหลายสาย เช่นทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งสี่ ทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้า ทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งในปัจจุบันมีปริมาณจราจรค่อนข้างหนาแน่น ทั้งจากการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ นักท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าหรือถนนสายโลจิสติกส์ที่สำคัญ ที่เชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งจากกรุงเทพมหานคร และพื้นที่ใกล้เคียงไปสู่ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศเพื่อนบ้าน ประกอบกับการพัฒนาของพื้นที่โดยรอบเป็นย่านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ทำให้ยานพาหนะขนาดใหญ่ที่เดินทางระหว่างจังหวัดหรือภูมิภาค ใช้เส้นทางเหล่านี้ผ่านตัวเมืองฉะเชิงเทรา ทำให้เกิดปัญหาความแออัดในการสัญจรในย่านเขตเมือง กรมทางหลวงจึงมีแนวคิดที่จะก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นเส้นทางเลือกในการเดินทาง เสริมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนของจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความสมบูรณ์ บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดในเขตตัวเมืองฉะเชิงเทรารวมถึงบนเส้นทางที่มีอยู่ในปัจจุบันทำให้การเดินทางและขนส่งสินค้ามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพื่อรองรับการขนส่งและโลจิสติกส์ในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมทางหลวงได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างทางแนวใหม่สายทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราและต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมทางหลวงได้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองแล้วเสร็จ โดยมีระยะทางรวมประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของโครงข่ายรองรับการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจในจังหวัดฉะเชิงเทราและในภูมิภาค ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบไปด้วยบริษัทบุญปัญญาเทคโนโลยีจำกัด บริษัท International Engineering Consultant จำกัด และบริษัททาราลายจำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบทางหลวง สี่ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือ โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ สุวินทวงศ์ บริเวณกิโลเมตรที่ หกสิบสามบวกเจ็ดร้อยสิบสอง กับทางหลวงหมายเลข สามหกห้า หรือแยกสตาร์ไลท์ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข สามหกห้า ไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร จากนั้นแนวเส้นทางของโครงการจะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตัดทางหลวงหมายเลข สามส องศูนย์ศูนย์ ฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยว และทางรถไฟสายฉะเชิงเทราอรัญญประเทศ จากนั้นแนวเส้นทางของโครงการเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ตัดข้ามแม่น้ำบางปะกง และไปสิ้นสุดโครงการ บริเวณทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรี ประมาณกิโลเมตรที่ แปดสิบสองบวกสองร้อย ซึ่งอยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ประมาณ ห้าร้อย เมตร ทั้งนี้พื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอ เจ็ด ตำบล และ สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย ตำบลวังตะเคียน ตำบลท่าไข่ ตำบลบางขวัญ ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ตำบลบางเล่า อำเภอคลองเขื่อน ตำบลสาวชะโงก และตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีขอบเขตการศึกษาประกอบด้วย งานสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานทางวิศวกรรม ได้แก่งานทบทวนผลการศึกษาเดิม และสำรวจพื้นที่โครงการเบื้องต้น งานสำรวจและวิเคราะห์ด้านการจราจร งานสำรวจแนวทางและระดับ งานสำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ และงานสำรวจสำหรับงานจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินของโครงการ งานออกแบบรายละเอียด ได้แก่งานออกแบบรายละเอียดงานทางและทางแยก งานออกแบบโครงสร้างชั้นทาง สะพานและอาคารระบายน้ำ งานออกแบบระบบระบายน้ำ งานระบบไฟฟ้า งานสถาปัตยกรรม งานดำเนินการทางด้านสิ่งสาธารณูปโภค และแผนการจัดการจราจรระหว่างก่อสร้าง รวมถึงงานคำนวณปริมาณงานและประเมินราคาค่าก่อสร้าง งานด้านสิ่งแวดล้อมดำเนินการทบทวนผลการศึกษาเดิม และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติม พร้อมทั้งเสนอแนะมาตรการป้องกัน แก้ไขและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น จากโครงการทั้งในระยะก่อสร้าง และระยะเปิดดำเนินการให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน งานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ดำเนินการจัดกิจกรรมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนสิ้นสุดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการให้ข้อมูลข่าวสารแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจน และมีความโปร่งใส เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีโอกาสรับทราบข้อมูลความคืบหน้าของโครงการ และร่วมกันแสดงความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะ ในประเด็นที่มีความกังวล ว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาโครงการ จากการศึกษาทบทวนผลการศึกษาที่เกี่ยวข้องจึงกำหนดรูปแบบทั่วไปของโครงการของทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือในเบื้องต้น โดยในช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สาม แนวเส้นทางจะซ้อนทับกับทางหลวงหมายเลข สามหกห้า เขตทาง หกสิบ เมตร ส่วนในพื้นที่อื่นๆจะมีเขตทางทั่วไปกว้าง เจ็ดสิบ เมตร โดยตลอดแนวเส้นทางโครงการในระยะแรก จะออกแบบเป็นทางหลวงขนาด หก ช่องจราจร และในอนาคตเมื่อปริมาณจราจรของโครงการเพิ่มขึ้น จะขยายช่องจราจรให้มีขนาด สิบ ช่องจราจร เต็มเขตทางสำหรับเขตทาง หกสิบ เมตร และขนาด สิบสอง ช่องจราจรสำหรับเขตทาง เจ็ดสิบ เมตร ทั้งนี้ในการศึกษาครั้งนี้จะมีการออกแบบปรับปรุงแนวเส้นทางให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในปัจจุบัน รวมถึงการออกแบบองค์ประกอบอื่นๆของโครงการ เช่นการออกแบบทางแยก ทางแยกต่างระดับ จุดกลับรถ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง รวมถึงสะพานข้ามลำน้ำอื่นๆ ให้มีความเหมาะสมต่อไป ทั้งนี้กรมทางหลวงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยมุ่งเน้นการรับรู้ข่าวสารอย่างครบถ้วนและถูกต้อง รวมทั้งเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในระหว่างการศึกษา ประกอบด้วยการประชุม ห้า ครั้งดังนี้ หนึ่ง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ สัมมนาครั้งที่หนึ่ง เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารโครงการ โดยเฉพาะความเป็นมาวัตถุประสงค์ พื้นที่ศึกษาและขอบเขตการศึกษา สอง การประชุมเพื่อชี้แจงและพิจารณารูปแบบทางเลือกของโครงการ กลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง เพื่อนำเสนอรูปแบบทางเลือกและหลักเกณฑ์การคัดเลือกรูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมของโครงการ สาม การประชุมสรุปผลการคัดรูปแบบทางเลือกที่เหมาะสมของโครงการ สัมมนาครั้งที่สอง เพื่อนำเสนอรูปแบบที่เหมาะสมในการพัฒนาโครงการสำหรับนำไปออกแบบรายละเอียดต่อไป สี่ การประชุมเพื่อหารือมาตรการป้องกันแก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่สอง เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษา โดยเฉพาะผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น และมาตรการป้องกันแก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม ห้า การประชุมสรุปผลการศึกษาของโครงการ สัมมนาครั้งที่สาม เพื่อนำเสนอสรุปผลศึกษาทุกด้านของโครงการ นอกจากนี้โครงการยังกำหนดให้มีการพบปะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่โครงการ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการศึกษา เช่นป้ายประชาสัมพันธ์ สื่อสิ่งพิมพ์ การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โครงการ และสื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการ ก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการ และสัมพันธภาพที่ดี รวมถึงแสวงหาแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมร่วมกัน โดยกรมทางหลวงมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้โครงการนี้ได้มีบทบาทส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่สอดรับกับความต้องการของท้องถิ่น ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ติดตามความเคลื่อนไหวหรือข้อมูลข่าวสารของโครงการได้ที่เว็บไซต์โครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท นอร์ท ซี ซี เอส บายพาส ดอท คอม Facebook Page ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านเหนือ ไลน์ Official Account North ซี ซี เอส Bypass สามารถค้นหาได้จาก ไอ ดี แอท หนึ่งสามหนึ่ง เอ็กซ์ เอ วี วาย เอ